ห้านิสัยเสียเลิกได้ดีเลยครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับกับห้านิสัยเสียของคนทั่วไปนี่แหละ ถ้าเรามีห้านิสัยเนี้ยนิสัยในนิสัยหนึ่งนะครับ ก็เลิกได้ก็ดีทีเดียวนะ นิสัยมันก็คือพฤติกรรมสิ่งที่เราทำบ่อยๆจนกลายเป็นนิสัยนะครับ ซึ่งนิสัยมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละ แต่วันนี้จะเล่าถึงนิสัยที่ไม่ดีนะครับห้านิสัยเสียควรเลิกนะจะมีนิสัยอะไรกันบ้าง เดี๋ยวลองไปฟังกันดีกว่าครับ ข้อแรกเลยนะครับ นิสัยแบบโกรธง่าย หงุดหงิดง่ายนะครับ การโกรธง่ายนั้นไม่ดีแน่ๆเลยทีเดียวนะ เพราะว่าการโกรธนั้นก็จะทำให้อารมณ์เสียนะครับ พูดจาไม่ดี ใช้ความรุนแรงต่างๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่โกรธง่าย โมโหง่าย หงุดหงิดง่ายนะครับจนแสดงออกมาไม่ดีเนี่ยก็จะส่งผลแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะครับ แล้วการที่โมโหง่าย โกรธง่าย หงุดหงิดง่ายเนี่ยก็ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องฝึกนะครับ ฝึกรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ฝึกเนี่ยเราก็มีอาการโมโหบ่อย หงุดหงิดบ่อยนะครับก็จะส่งผลต่อโรคไบโพล่าก็ได้นะ อยู่ดีๆก็อารมณ์โกรธแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับ ไม่เป็นคนโมโหง่าย โกรธง่าย ขึ้นง่ายแบบนี้ ก็อาจจะต้องฝึกการฝึกการตั้งสติให้มีสติอยู่กับตัว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ออกช้าๆนะครับ ในช่วงที่อาจจะอารมณ์ขึ้นแล้วแบบนี้ลองควบคุมอารมณ์ให้ดีขึ้นนะก็จะเป็นวิธีการแก้นิสัยเสียข้อหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับ กับห้านิสัยเสียควรเลิก ข้อแรก โกรธง่าย หงุดหงิดง่ายนะครับ โมโหง่าย ข้อที่สองครับ เป็นคนขี้เกรงใจนะ คำว่าเกรงใจเนี่ยมันมีจุดพอเหมาะของมันอยู่นะ ถ้าเกรงใจมากเกินไปมันไม่ดีแน่ แต่เกรงใจแบบพอเหมาะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ถ้าเราเกรงใจมากจนเกินไปจนถูกคนอื่นนั้นเอาเปรียบแบบนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะแล้วนะครับ เช่น คนอยากให้คุณทำงานอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณนะครับ คุณรู้สึกเกรงใจไม่กล้าปฏิเสธนะ แล้วก็พยายามไปช่วยเหลือทำให้ตัวเองลำบากมากขึ้น แบบนี้แหละเขาเรียกว่าขี้เกรงใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกนะครับว่าอะไรที่ เกรงใจได้ก็เกรงใจอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะอยู่ในระดับที่พอเหมาะนะครับเพราะถ้ามากไปนั้นก็ไม่ดีแน่ๆเลยทีเดียวอยู่ในจุดที่พอดีนะอย่างเช่นถ้าเขามาให้คุณทำงานแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเนี่ยก็ต้องดูว่าคุณอยากจะทำหรือเปล่านะถ้าไม่อยากทำก็ปฏิเสธไปเท่านั้นเองอย่าไปเกรงใจจนไม่กล้าตอบ no นะครับหัดตอบ no บ้างก็ดีนะครับ ต่อมาครับข้อที่สามนะนิสัยเสียควรเลิกนะครับก็คือเป็นคนขี้บ่นนะครับการบ่นเจอสิ่งที่ตัวเองไม่พึงพอใจบ่นบ่นบ่นนะครับ บ่นละงมเลยนะ แน่นอนว่าไม่มีประโยชน์อะไรแน่ๆนะครับแถม การบ่นเนี่ยก็ทำให้สุขภาพจิตตัวเองเสียด้วยเพราะพูดในเชิงลบนะครับรวมถึงคนที่ได้รับฟังก็เกิดอารมณ์เสียไปด้วยนะครับอาจจะรำคาญคนที่บ่น อาจจะรู้สึกเบื่อคนที่บ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการขี้บ่นนั้นไม่ดีแน่ๆเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นวิธีการนะก็บางเรื่องที่เป็นปัจจัยภายนอกก็ปล่อยวาง นะครับแต่ปัจจัยที่ควบคุมได้นั้นก็หาวิธีแก้ไขจะดีที่สุดดีกว่าบ่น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 นะครับ มันจะมีปัจจัยที่เป็นภายนอกเราทำเราแก้ไม่ได้กับปัจจัยภายในที่เราแก้ได้ก็เริ่มจากปัจจัยภายในหาวิธีแก้ไขดีกว่าบ่นนะครับปัจจัยภายนอกก็บางอย่าง ถ้าไม่สามารถแก้ไขได้ก็ต้องปล่อยวางนะครับจะได้ไม่บ่นนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญทีเดียวเป็นนิสัยเสียข้อหนึ่งนะใครที่บ่นตลอดเวลาเนี่ยไม่น่าจะมีคนชอบเพราะพูดแต่เรื่องลบๆนะครับ ที่สำคัญนะบางเรื่องนั้นมันก็แก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางบางเรื่องแก้ได้ก็จัดการเท่านั้นเองครับ ต่อมาครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็สำคัญอีกข้อหนึ่งนะเป็นคนกังวลนิสัยกังวลมากนะกังวลคือคิดไปข้างหน้าเหตุการณ์ยังไม่เกิดมองไปในแง่ลบทำให้ตัวเองเกิดความกังวลจนมากเกินไปนะก็ส่งผลเสียละครับหนึ่งก็คือดูไม่มีความมั่นใจนะ ดูว่ากลัวไปหมดนะครับไม่กล้าตัดสินใจ อันนี้ก็ความกังวลเนี่ยมันก็ยังนำมาซึ่งโรคได้นะโรคเครียดนะครับ โรควิตกกังวลโรคนอนไม่หลับต่างๆนะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องฝึกแล้วล่ะครับถ้ารู้ว่ากังวลมากเกินไปกับเหตุที่ยังมาไม่ถึงนะครับก็ต้องดูสาเหตุของความกังวลด้วยนะแล้วก็ลองฝึกจิตฝึกใจสงบสติอารมณ์ดูควบคุมนะครับอย่าให้ตัวเองกังวลมากจนเกินไปนั่นเอง สี่ข้อแล้วนะครับสำหรับสี่นิสัยเสียควรเลิก ข้อที่ห้าครับข้อที่ห้านะครับก็คือขี้เกียจนะผัดวันประกันพรุ่งใครที่มีนิสัยขี้เกียจผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยไม่ดีแน่ๆนะครับเป็นนิสัยเสียที่ควรจะเลิกครับคนเรารู้สึกขี้เกียจได้นะแต่ว่าก็ ในในช่วงเวลาที่เราพักเนี่ยเราก็ขี้เกียจได้นะครับแต่เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องทำงานอะไรบ้างยังไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่ขี้เกียจผัดวันประกันพรุ่งนั้นไม่ดีแน่ๆ เพราะฉะนั้นต้องออกแบบตัวเองนะ อะไรควรทำก่อน อะไรควรทำหลัง อะไรควรเริ่มทำเลยแบบนี้ ก็จะทำให้เรานั้น ไม่ขี้เกียจแล้วล่ะ มีงานเต็มตัวเลยคราวนี้ไม่มีเวลาที่จะขี้เกียจได้เลยนะครับ ทั้งห้านิสัยเสียควรเลิกนั้นก็เป็นนิสัยที่ถ้าสามารถแก้ไขได้ก็รีบนะครับ สรุปอีกทีแล้วกันนะ นิสัยเสียแรกก็คือโกรธง่าย โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย แปรปรวนง่าย ข้อที่สองนะครับ เป็นคนขี้เกรงใจเกินไปนะ ต้องรู้จักหัดตอบโนบ้าง วิเคราะห์ว่าเราอยากทำไหม ไม่ใช่งานของเราใช่ไหม ก็ปฏิเสธบ้างนะครับ ข้อสามนะ เป็นคนขี้เกียจ ผัดวันประกันพรุ่ง ก็เริ่มจากทำทันที เปลี่ยนสูตรนะครับ ขี้เกียจ ผัดวันประกันพรุ่ง ดินพอกหางหมูเป็นททท ทำทันทีนะครับ ข้อที่สี่ครับ เป็นคนกังวลในเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรู้จักแยกแยะปัญหาให้ออกว่าเป็นปัญหาภายในไหมนะครับ ถ้าเป็นปัญหาภายในก็รีบแก้เลย แต่ถ้าเป็นปัญหาภายนอกเนี่ยก็ต้องปล่อยวางนะครับ จะได้ไม่กังวลนะครับ ข้อห้าครับ เป็นคนขี้บ่น นะครับ ขี้บ่นเนี่ยก็เป็นปัญหาทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะ ถ้าเราบ่น มันก็อาจจะส่ง ส่วนมากบ่นมันจะเป็นเรื่องที่เราไม่พอใจไม่ชอบนะครับ ก็ มันเป็น มุมมองเชิงลบนะครับ แล้วเกิดเป็นคนอื่นฟังเขาก็อาจจะรู้สึกไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ลองดูว่าปัญหามันคืออะไร แล้วก็แก้ปัญหาจะได้ไม่ต้องบ่นนะครับ แล้วก็ต้องดูให้ออกด้วยว่าบางปัญหาเราแก้ไม่ได้นะ ก็ ก็ต้องปล่อยวางเท่านั้นเองนะครับ ทั้งห้านิสัยเสียเนี่ยก็ควรจะเลิกกันนะครับ